Can't stop loving you. Can't stop loving you. Can't stop loving you. Can't stop loving you.
もう帰らなく
เล่าสิเกิดอะไรขึ้น
รถไฟออก 20:09แล้วกัน
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามัวแต่เดินเล่นที่รังนกทิเบต
59 ใช่ที่อัดให้ดูแล้ว
อย่างนาน
อาบน้ำแท็กซี่รถติดนู่นนี่นั่นซื้อของช้อปปิ้ง
อาบน้ำเสร็จ ลุ้นอย่างแรง อาบน้ำแบบกูอาบเร็วมากเลยนะเว้ยวันเนี้ยกูแบบ
กูไม่แทบไม่ได้หันให้ใคร
ไม่ถึง 5 นาทีอะกูแบบปุ๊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 บเสร็จเลย
เออ
รอบแรกขึ้นแท็กซี่แล้วโดนไล่ลงเพราะว่าพูดจีนไม่ได้
โดนไล่ลงด้วย รถ รถไฟใต้ดินคนแม่งก็เยอะชิบหาย
ใช่ไปเสียเวลาตอนนั่งใต้ดินกลับมาที่พักด้วย
แต่ไม่เป็นไรตอนนี้เราสวัสดิภาพแล้วบนรถไฟ
เหนื่อยมากเหนื่อยมากเหนื่อยมากจริงๆอันนี้ฝรั่ง
เรามีเพื่อนร่วมทาง
Say hi to the camera.
แล้วก็ป้าสองคนชาวจีนป้าสองคนชาวจีน
เพื่อนใหม่ของเราคนเดิม เป็นชาว สวิตเซอร์แลนด์นี่เป็นป้าชาวจีน
เหรอ
เมาอะไรกันก็ไม่รู้
ป้าชาวจีนเขาเมากันมันมาก
เมากันไม่จบ อินมากยังจริงจังมาก โอเค วันนี้ขี้เกียจเขียนไดอารี่ใช้ iPhone บันทึกรายการค้าไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ พรุ่งนี้ก็คงยังอยู่ใน
รถไฟ
รถไฟอยู่ดี แล้วเจอกัน
飾らずに言えそうな気がする。この気持ちを伝えたい、大事な君に。
อยู่บนรถไฟเหมือนเดิม ยามเช้า
นี่กล้อง
รถไฟสามชั้นสบายดีโอเค
You know I just can't stop loving you. Can't stop loving you. You know I just can't.
นี่ค่ะเราตื่นเช้ามาแล้ว แต่ว่าเรานั่งรถไฟผ่านจุดที่สูงที่สุดในโลกมาแล้วแบบไม่รู้จะว่าไง เดี๋ยวค่ะกลับค่อยแก้ตัวใหม่ นี้ใกล้จะถึงแล้ว
君は僕の中
10 ชั่วโมงดูข้างนอกก็
流れてる音符、世界中で一番。
เป็นแบบแมนนวล
นี่
ตอนนี้เราอยู่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ นี่
นางกู้เหรอ
นี่เราจะถึงนี่แล้ว
นี่คือ
นี่คือลาซา
ใช้เวลาอีกกี่ชั่วโมง
อันนี้ 10 ชั่วโมง แต่เราผ่านสูงสุดมาแล้วเสียใจมาก
เราออกเดินทางตั้งแต่ตรงไหน
โอ้ย ตรงประมาณตรงนี้
ไกลมากๆ
beijing-tibet
笑ったり喧嘩したり確かめ合いな
น้ำไม่ได้อาบมา2 วันแล้ว
ไม่มีน้ำกินแล้วตอนนี้
生きてゆこう。これから先もそれ。
Stay with you, girl.
พูดสิ
สนับสนุนโดย
งง
EX ธรรมะในคลาสญี่ปุ่น
มันมืดอ่ะ วันนี้เรามากินข้าวเที่ยงที่ตู้ไอ้ข้าวเย็นที่ตู้เสบียงกัน
ร้านไฮโซมากแต่เราสั่งแค่อันเดียวแล้วเราสั่งข้าวเปล่ามากิน
ข้าวเปล่าถ้วยละ2 หยวน ดูคนซะก่อนวิวดีมีชัย พบกันใหม่ลาก่อน บ๊ายบาย
今夜なら必ず言えそうな気が
It is an important part to enjoy the lake view while traveling in Tibet. There are over 1,500 big and small lakes on the Qinghai-Tibet Plateau, among which three lakes, including the Namtso Lake, Selingtso Lake, and Chasi Namtso Lake.
小湖泊1500多个，其中面积超过1000平方公里的有纳木错、色林错和扎西南木错。
I just can't stop loving you.
ตอนนี้อยู่ที่สถานีนาจูอะไรไม่รู้เขาเห็นลงกันมา อากาศเย็นๆดี ดูการแต่งตัวของเราซะก่อน สไตล์สุด
จ้าบอยู่คนเดียว นี่เป็นสถานีไฮโซมาก อากาศหนาวนะเนี่ย ทุกคนใส่เสื้อหนาวกันหมดเลยยกเว้นเรา
เหมือนบ้านคนอยู่แถวนี้กันเยอะ
ใส่ขาสั้น
แอดแดดอุ่นดี
舞池里的大眼睛
นะคะค่ะ เย็นดีแต่ไม่มากรองเท้าแตะ
跳不停，我的爱这么多。
หาซีนาทีรา เป็นครั้งแรกในชีวิตที่จะมีคนมาเขียนชื่อ มีแต่ชื่อภาษาจีนว่ะ ไม่มีชื่อภาษาอังกฤษ สิทธิพรนี่ไง ใช่ป่าวะ สิทธิพร Thailand Yeah, thank you.
Superman，你性感更美妙，我全都感受到，让我的心跳快跳出来了，就是现在牵我手，然后跟我走，不要管别人是否看到。你的香水很特别，香甜甜。
โจพังมีคนไหว้ที่นี่จะไหว้เหมือนต้องสัมผัสพื้น8 จุดอะเหมือนประเทศไทยเรา5 จุดแบบเป็นจาคประดิษฐ์อะไรเงี้ยเอาไว้
So the local people do this thing.
这么多。Come on！
你身上的味道让我神魂颠倒，你嘴边的微笑让我不想睡觉，跳一跳，扭一扭，转个圈，看着我。
แดดแรงมาก
ลืมตาไม่ขึ้นเลย
ลืมตาไม่ขึ้นเลยตายังไม่มีอยู่ยิ่งลืมไม่ขึ้นเลย
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆเส้นนี้เป็นเส้นที่
ตอนกลางคืนอ่ะ
มีแต่นักท่องเที่ยวมาเดิน
ตอนคืนเขาบอกหนาวไหมเมื่อกี้คุณบอกไม่หนาวนะ
เขาไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะ แล้วก็มีแต่ของขาย
เรามาช่วง summer มันก็เลย
เออ
แดดแรง
ของขายก็เหมือนทั่วๆไปขายนักท่องเที่ยว
你是溜溜的云朵
เราเดินมาเจอร้านนี้อาหารอร่อย หน้าตาอย่างนี้อยู่ในซอกนี้
ไม่ได้
อ๋อนี่ใส่เห็ดเห็ดกับเห็ดกับเห็ด
นี่มันเยอะนะเนี่ย
เราอยู่ในร้านอาหาร local ของ ลาซาอันนี้หม้อไฟ98หยวนมีเนื้อ
ยักษ์
มีลิ้นยักษ์
ลิ้นยักษ์ตัวยักษ์เหมือนคล้ายๆวัวแต่ว่า
วัวมีขน
มันไม่เห็นเหมือนในรูปเลย
ลองชิมซิว่าอร่อยหรือเปล่า
ไม่มีตะเกียบ
แต่ไม่มีอุปกรณ์การ
ไฟลุกโชนมากณจุดนี้
เรามากิน
อันนี้อะไร
ลิ้นยักษ์
หม้อไฟเนื้อยักษ์
เหม็นไหม
เนื้อ
อันนี้อร่อย เนื้อยักษ์ผัด
แต่มันใหญ่เกินไป
ชิลลี่ มีโพเทโต้
ขอเคลียร์ที่ก่อน
อันนี้เป็นไก่ ผัด อะไรไม่รู้นี่มีเห็ดมีอะไรไม่รู้หม้ออาหารเต็มโต๊ะมากมื้อนี้
เส้นหมี่อร่อยจริง
มื้อราชา
让我的心跳快跳出来了，就是现在牵我手，然后跟我走，我就是要全世界看到。
เรื่องห้องน้ำหน่อยได้ไหมเมื่อกี้ มันเข้ามาแบบ traditional มีขี้อยู่ที่ตูด มองไม่เห็น
แค่นี้
น่ากลัวมาก กำลังนั่ง
มีขี้ติดตูด
ว้าว
I fly like paper, get high like planes. If you catch me at the border, I got visas in my name. If you come around here, I make 'em all day. I get one down in a second if you wait. I fly like paper, get high like planes. If you catch me at the border, I got visas in my name. If you come around here, I make 'em all day. I get one down in a second if you wait. Sometimes I think sitting on trains. Every stop I get to, I'm clocking that game. Everyone's a winner, we're making our fame. Bonafide hustler, making my name. Sometimes I think sitting on trains. Every stop I get to, I'm clocking that game. Everyone's a winner, we're making Fame, burning fire love, making my name.